ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว ผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนี่แหละ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องจักรนะครับที่ทำเต้าหู้ใหม่สดสะอาดสไตล์ญี่ปุ่น มีแล้วครับที่เมืองไทยนะฮะร้านนี้เลย เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านแล้วมาดูเมนูกัน ผมเชื่อว่าคนที่ชอบทานเต้าหู้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ควรพลาดครับ ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ ตอนนี้ผมเข้ามาในร้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาอยู่กับเจ้าของร้านโอ้โห หน้าตาสไตล์ญี่ปุ่นเลย คุณการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นบอกไปอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งแต่
15ครับ
15 นะฮะพูดภาษาญี่ปุ่นเขียนได้อ่านออกหมด
ครับ ได้ออกหมดครับ
โอ้โห แล้วก็นำเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยมาให้คนไทยได้ชิมกัน
ครับ
ผมถามนิดนึงอาจจะเป็นคำถามแรงหน่อย
ครับ ครับ
คุณแน่ใจไหมว่าเต้าหู้ของคุณหรือน้ำเต้าหู้ของคุณเนี่ยจะสู้น้ำเต้าหู้ตลาดข้างนอกได้
โอ้โหแน่นอนครับผมมั่นใจเลยครับ
แน่นอนเลย มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจเลยครับ
เพราะว่าคุณมีเครื่องจักรที่อยู่ในร้านโชว์แบบนี้เลย
ถูกต้องครับ
เครื่องตัวนี้คือเครื่องอะไรฮะ
เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องทำความร้อนนะครับเพื่อทำให้น้ำเต้าหู้ดิบมันสุก
อืม อืม
นะครับโดยอย่างแรกก็คือเราจะเอา ถั่วเหลืองนะครับมาบดแล้วก็บดแยกกากกับน้ำออกเสร็จแล้วเราก็จะวัดค่าโปรตีนซึ่งค่าโปรตีนของเราเราเพิ่มสารอาหารเราทำให้ค่าโปรตีนมันข้นมากที่สุดเท่าที่จะข้นได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะดูดน้ำเต้าหู้เนี่ยเข้าไปในเครื่องนี้ครับเพื่อทำความร้อนทำให้น้ำเต้าหู้ดิบมันสุก
ครับ ครับ อืม อืม ครับ เออ
พอสุกเสร็จปุ๊บน้ำเต้าหู้ก็จะลงมาตรงนี้เราก็จะเอาผ้าขาวบางเนี่ยคือดักเอาไขมันส่วนเกินของน้ำเต้าหู้ออก
ทีนี้ผมถามคุณนิดนึงว่าน้ำเต้าหู้คุณเนี่ยอร่อยกว่าน้ำเต้าหู้ข้างนอกยังไง
ครับ ของผมอร่อยกว่าน้ำเต้าหู้ข้างนอกตรงที่ว่าผม ใช้ถั่วปลอด GMO แน่นอนแล้วก็ของผมมีค่าโปรตีนที่สูงที่สุดรับรองคือมันอร่อยแน่นอน
อืม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดชอบเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่นนะที่มันนุ่มลื่นเนียนเนี่ยร้านนี้ได้เลย ทีนี้ที่เนี่ยมีอาหารที่เป็นเต้าหู้ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับใช่แล้วครับ
หลาย ๆ อย่างเลย
ครับใช่แล้วครับ
ขายอะไรเป็นหลัก
ผมขายเต้าหู้กับน้ำเต้าหู้เป็นหลัก
ผมเห็นมีน้ำเต้าหู้เป็นถ้วยๆ
ครับใช่แล้วครับ
หลาย ๆรสด้วย
ครับใช่แล้ว
นะฮะมีรสอะไรบ้างฮะ
ครับตอนนี้เราจะมีรสนมสดที่จะเป็นรสขายดีที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นรสเผือก
อ่า รสเผือก
ครับแล้วก็จะมีธรรมชาติจืดธรรมชาติหวาน
อ๋อ
แล้วก็มีใบเตยมีงาดำมีชาเขียวแล้วก็ มีกาแฟแล้วล่าสุดมีรสโกโก้
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อ้าวพอนี่น้ำเต้าหู้ถัดไปเป็นขนมผมเห็นเต้าหู้เป็นก้อนๆก็มี
ครับ ครับ
ฮะขนมมีอะไรบ้างฮะ
ขนมเราจะมีเป็น ยูบะซาชิมิยูบะเนี่ยมันจะเป็นฟองเต้าหู้
อืม ครับ
แต่ว่าที่เราเห็นส่วนใหญ่ฟองเต้าหู้จะเป็นฟองเต้าหู้แห้ง
อืม
ของเราจะทำสดนุ่มลิ้นมากกว่าปลาดิบอีก
อ๋อ โอ้เหรอ
ที่ญี่ปุ่นขายแพงกว่าปลาดิบอีกครับ
มันละลายในปากใช่ไหม
มันละลายในปากแล้วมันอร่อยมาก
ของกินอิ่มท้องล่ะ
มีครับ
อะไรบ้าง
ของเราจะมีเป็นเต้าหู้แฮมเบอร์เกอร์
อืม
นะครับที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบกันหมด
ครับ
นะครับโดยเราจะเอาเต้าหู้เนี่ยผสมกับเนื้อหมูบด 3 ต่อ 1ซึ่ง
อืม ครับ
มันให้คุณค่าทางอาหารและมันย่อยได้ดีกว่า
อืม
นะครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์
นอกจากนั้นก็มีสเต็กเต้าหู้กิมจิโทฟุนะฮะ
ครับ
โทฟุแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้ใช่ไหมฮะแล้วก็วาฟูโทฟุอีกที่ชอบที่สุดคือสะอาดคุณผู้ชมร้านเขาตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะมี2ชั้นด้วยกันข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนห้องญี่ปุ่นใช่ไหม
มาโปโตฟู ถูกต้องครับ
ข้างล่างก็นั่งทานแบบว่าเหมือนว่าทานเร็วๆแล้วก็ไปได้เลย
ถูกต้องครับ
นะเหมือนที่ญี่ปุ่นแบบนี้นะฮะ
ครับ
เอาละถ้างั้นคุณผู้ชมก็มีโอกาสแวะมาตอนนี้ผมขออนุญาตชิมดูก่อนนะ
ได้เลยครับ
อยากจะชิมให้คุณผู้ชมเห็นเหลือเกินไอซาชิมิเต้าหู้เนี่ย มาแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้สั่งมันเป็นตัวอย่างนะฮะแต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมาต้องลองชิมดูอันดับแรกเลยน้ำเต้าหู้ของที่นี่เขาบอกว่าโปรตีนเนี่ยมากกว่าที่อื่นนะแล้วเขาก็ดัดแปลงนะมีหลายรสชาติเลยนี่คงชิมไม่หมดหรอกแต่ที่พลาดไม่ได้ต้องเป็นนี่ก่อนเลย original ผมอยากรู้ว่าจะหอมขนาดไหน จับนี่ยังอุ่นๆเลยนะฮะ คืออันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่รสจืดนะไม่ได้มีรสหวานนะฮะแต่ว่าเวลาที่เรากินน้ำเต้าหู้เนี่ยคุณผู้ชมจะสัมผัสได้เลยว่ามันจะมีกลิ่นเต้าหู้ไหมอันนี้มันหอมนะผมชิมเป็นบางรสแล้วกัน เดี๋ยวลองรสที่เขาดัดแปลงดูเผือกเขาบอกว่า น้ำเต้าหู้เผือกเขาเนี่ยนะฮะคั้นจากเผือกสดๆแหม อันนี้หอมเลย อันนี้หอมเผือกแล้วก็ อันนี้เย็นนะฮะกินแบบเย็นๆนี่สดชื่นเลยนะรสชาติดีนะฮะน้ำเต้าหู้นะขอ confirm ว่าหอมทุกถ้วยนะลองมาชิมดูส่วนอันนี้ผมอยากลองมาก คุณการก็คุยเหลือเกินบอกว่าโอ้ยแซลมอนทำอะไรได้ตัวนี้ทำได้หมดเพราะว่ามันเป็นละลายในปากเพราะนั้นเราต้องใส่วาซาบิลงไปหน่อย นี่นะฮะ นี่เลย จุ่มปุ๊บนิดนึง ผมว่าน่าเจนะ คุณผู้ชมมากินตัวนี้ก็พอแล้ว มันลื่นๆหอมๆนุ่มๆนะฮะแล้วเขามีขายเป็นกล่องกลับบ้านด้วยถัดมาฮะ อันนี้เป็นเต้าหู้นะฮะ ทอดนะฮะ ในซอสน้ำซอสอร่อยๆแบบนี้นี่โอ้โหดูสินะฮะ เต้าหู้ก็หอมมาก มันญี่ปุ่นน่ะมันนุ่มลื่นนะแล้วก็รสชาติดีเต้าหู้หอมมาก อีกอันนึงเมนูที่แปลกๆนะฮะ ร้านนี้ก็คือเบอร์เกอร์เต้าหู้ เขาก็จะมีหมูเนี่ยผสมกับเต้าหู้นะฮะแล้วก็ทำเป็นก้อนเบอร์เกอร์มาแบบนี้ ราดด้วยซอสนะฮะ ทานกับข้าวแต่ผมยังไม่ทานข้าวผมขอทานนี้ก่อนนี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนเห็นไหม ข้างในเนี่ยมัน เนื้อหรือว่า texture มันเนี่ยจะดูเป็นเต้าหู้เลยเพราะว่ามันมีหมูเป็นส่วนผสมกับเต้าหู้นะครับแล้วก็นำไปทอดนะฮะ โอ้โหนี่แล้วก็ทำเป็นซอสญี่ปุ่นแบบนี้เนาะ จัดจ้านรสชาติจัดจ้านมากเอาปิดท้ายคุณผู้ชมก็คือเป็นเต้าหู้สไตล์สุกี้เลยนี่แบบนี้เลยแล้วก็ทานกับข้าวโอ้ยเมนูนี้นี่ สุขภาพดีมากผมว่านะถ้าอยากลดความอ้วนมาฝากท้องร้านนี้ดีกว่า <laughs> กินสัก6 เดือนคุณเอ้ยหุ่นดีเลย โดยเฉพาะพวกเล่นกล้ามนี่ต้องการโปรตีนนะ มาได้เลย รับรองคุณเอ้ยสบาย อันนี้มาแบบร้อนๆที่ผมชอบมากเลย เซตนี้ผมจองแล้วกันนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณชอบทานเต้าหู้ญี่ปุ่นนะฮะที่รสชาติดีหอมนะฮะต้องมาทานนะครับร้านนี้ เอาล่ะจบแค่นี้นะตีขอกินเต้าหู้ก่อน ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับคุณผู้ชมครับที่อยากรักษาสุขภาพนะครับรวมไปถึงเต้าหู้สะอาดแล้วก็โปรตีนสูงต้องมาร้านนี้เลยอ้าวชวนหิวหน่อย
ครับอยากทานเต้าหู้อร่อยๆอยากทานเต้าหู้ดีต่อสุขภาพอยากผอมนะครับร้านเท็นเนน โทฟุยินดีต้อนรับนะครับ
แวะมาหาคุณการได้นะครับผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าร้านคุณผ่านการคัดเลือกจากตี๋อ้วนชวนหิวแล้วนะฮะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์ เงียบ เหงา เฉา ไม่มีงาน สถานการณ์แบบนี้คุณผู้ชม ลำบากจริงๆเลย แต่ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ คนเรามันต้องกินข้าวใช่ไหมครับนี่ฮะไปตลาด ซื้อกับข้าวมาทำกินเองเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูด้วยว่าวันนี้จะทำอะไรกินนะฮะแต่ขอบอกเลยนะครับตอนนี้ไปไหนอันตรายมากอย่าลืมนี่หลวงพ่อแอลกอฮอล์และนี่ยันหน้ากากอนามัยช่วยคุณได้นะครับต้องใส่ต้องล้างมือนี่เดี๋ยวผมก็จะล้างมือก่อนเข้าบ้านวันนี้มาอาศัยบ้านนี้แล้วกัน มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ย จะเรียกทำไมบ้านตัวเองลืมอีกแล้วโอ้ ช่วงพิเศษเมนูง่ายทำได้อยู่บ้านช่วยชาติ มาแล้วครับคุณผู้ชมเข้ามาในบ้านแล้วก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้เราอยู่บ้านทำอาหารกินอย่างง่ายที่สุดและรายการตี๋อ้วนชวนหิวก็จะมีเมนูที่ทำง่ายๆนะฮะแค่มีกระทะมีเตาได้แล้วไม่ต้องเตาอบอะไรทั้งนั้นนะฮะวันนี้เราจะมาผัดถั่วกันคุณผู้ชมผัดถั่วผสมผัดฉ่า แล้วก็ปกติเรากินผัดถั่วนี่ก็จะใส่แต่หมู3ชั้นใช่ไหมฮะแต่วันนี้เราจะทำเป็นแบบว่า ใส่ปลาดุกแทน ใส่ปลาดุกแทนมาดูสิครับว่าเป็นยังไงส่วนผสมผมนะครับก็จะมีปลาดุกนะครับปลาดุกแล้วก็มีถั่วฝักยาวกระชายขาวนี่ใส่ไปนิดนึงมันจะได้ดีสมุนไพรนะฮะแล้วก็มีใบมะกรูดซอยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็แป้งทอดกรอบแล้วที่ขาดไม่ได้นี่พริกแกงกระดกวันครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะนำ เนื้อปลาดุกเนี่ยมาคลุกแป้งแล้วก็ทอดนำปลาดุกมาเนี่ยแล้วเราก็แตะแป้งก็พอ แตะแป้งกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแบบนี้แล้วก็ลงทอดเลยคุณผู้ชม แตะแป้งไปนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ลงทอดเลย ทอดปลาดุกก่อนนะฮะ ดูผมแล้วก็ จดจำแล้วทำไปเรื่อยๆใครดูไม่ทันเนี่ยรายการเรามีย้อนหลังใน YouTube นะคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมเราปล่อยเขาทอดไป ตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนนะฮะ คุณผู้ชมผ่านไปแป๊บเดียวเองเราใช้แก๊สดีครับใช้ World Gas นะครับโอ้โหไฟแรงมากผมปิดเตาเลยปลาดุกนี่กรอบแล้วฮะ นี่กรอบแล้วผมก็จะค่อยๆรินน้ำมันนะฮะ ลงในโถแบบนี้เลย นะครับเราก็จะได้ปลาดุกกรอบๆแบบนี้ โอ้โหนี่เห็นไหม ให้กล้องเห็นหน่อยโอ้โหนี่ นะฮะ ฟับเราพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง คราวนี้เราก็จะมาผัดกันแล้วปกติผัดถั่วนะ ก็จะใส่หมู3ชั้นใช่ไหมฮะใส่โน่นใส่นี่ผมว่าลองมาผัดกับปลาดุกกรอบน่าจะอร่อยนะพริกแกงกระหนกวันครับนี่ผมใช้ทั้งซองเลยนะฮะวันนี้ใช้1ซองเลยนะครับ นี่รสเข้มเต็มเครื่องเทศนะเราใส่เข้าไปทั้งซองเลย ต่อปลาดุกประมาณนี้คุณผู้ชม นี่เลยนะฮะ1ซองครบนะครับอ่ะ เราก็มาผัดพริกแกงให้มันหอมๆก่อนนะครับโอ้ยกระเด็นนิดหน่อย ผัดพริกแกงให้หอมๆเลยนะครับหอมๆหอมๆเลยนี่อย่างนี้เลย นะฮะถั่วฝักยาว ใส่ลงไป ให้ถั่วฝักยาวก็ไปเคลือบกับพริกแกงก็หน่อยหนึ่ง นี่เลยใช่ไหมจากนั้นเนี่ยผมก็จะใส่กระชายลงไปก่อน ปั๊บ นะฮะใส่กระชายลงไป ใส่น้ำสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะให้เขาแบบว่ามีความเคลื่อนไหวนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียว ผมใส่ใบมะกรูดก่อนนะผมอยากให้เครื่องมันหอมๆใส่มะกรูดก่อน ตามด้วยน้ำปลาครับน้ำปลา เกือบช้อนโต๊ะนะคุณผู้ชม น้ำตาลมะพร้าวนะฮะใส่ลงไปเลย1ช้อนโต๊ะ ขอไป3บ้าน8บ้าน ปลาดุกครับใส่ไปเลย ปลาดุกกรอบนะฮะ นี่คุณผู้ชมให้มันไปเคลือบกัน ตรงนี้สามารถใส่น้ำได้นิดนึงนะคุณผู้ชมอย่าเยอะนะนิดเดียวว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนปลาดุกแล้วมันจะไม่กรอบ ใส่ให้เขามีพื้นที่หน่อย เมนูนี้ผมจะผัดแบบขลุกขลิกเคลือบๆนะคุณผู้ชม ส่วนรสชาติเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ ชอบเค็มก็เติมเค็มชอบหวานก็เติมหวานนะฮะ เวลาทำก็ลองชิมดูก่อนนะฮะตามใจชอบได้เลย เสร็จแล้วฮะเรียบร้อยเดี๋ยวผมจัดจานเลยแล้วกัน เสร็จแล้วคุณผู้ชมเรามาจัดจานกันนี่ ปลาดุกนะฮะ ถ้าเราทอดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะลักษณะที่เขาแบบว่าความกรอบนอกนุ่มในอยู่หน่อยนึง แต่ตอนนี้มันก็จะหยุ่นๆหน่อยแล้วนะคุณผู้ชมมันจะหยุ่นๆหน่อยมันจะไม่กรอบเลยทีเดียวถ้ากรอบเลยทีเดียวเนี่ยก็ทอดกรอบแล้วเอาพวกนี้มาราดมันจะกรอบนะฮะแต่ถ้าผัดลงไปเนี่ยมันจะมากรอบน้อยแต่ผมชอบกินแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะแบบว่าหยุ่มๆหน่อยก็เรียกหยุ่มๆหน่อยโอ้โหคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลย นะฮะที่เหลือเราก็เอาเครื่องนะฮะ ผัดถั่วใส่ปลาดุกกรอบนะฮะทุกทีเราจะกินแต่เขาเรียกว่าอะไรใส่หมู3ชั้นอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะเราเปลี่ยนเป็นปลาดุกบ้าง นะ ได้แล้วคุณผู้ชม เราก็โรยด้วยใบมะกรูดนี่ แบบนี้ แล้วก็วางพริกลงไปหน่อยให้เขามีสีสันนิดนึง โอเคคุณผู้ชม เสร็จแล้ว บ้านๆง่ายๆสไตล์ตี๋อ้วนชวนหิวนะฮะ ดูแล้วทำได้เลยมีกระทะตะหลิวเท่านั้นเมนูเราทำได้นะฮะไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยาก ทำแล้วอร่อยกินได้ทั้งครอบครัวกินได้จริงอร่อยจริง ทำได้เลยดูรายการนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมเราเปลี่ยนผัดถั่วที่ใส่หมู3ชั้นหรือหูหมูหรืออะไรเนี่ยนะฮะมาเป็นปลาดุกกรอบก็ดีเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกอรรถรสหนึ่งนะฮะส่วนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีสูตรนะดีๆยังสมัครมาได้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะออกไปถ่ายทำยากหน่อยนะเดี๋ยวถ้าเกิดสถานการณ์ปกติเนี่ยผมไปหาแน่นอนนะครับเพราะเรามีเงินรางวัลนะครับเป็นเงินช่วยค่าวัตถุดิบ 2,000 บาทจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวานรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้1ชุดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้1ชุดและมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโฮมด้วยนะครับวันนี้ชิมกันเลย นี่ โอ้โหแล้วปลาดุกวันนี้ ได้มาเนื้อดีมากนะเนื้อดีแน่นหนา มันมากนะนี่โอ้โหนี่ วันนี้ขออนุญาตไม่กินกับข้าวเลยนะ กินเปล่าๆเลยนี่โอ้โหดูเนื้อปลาดุกคุณผู้ชม โอ้โห บางคนบอกเอ้าอยากได้แบบน้ำราดข้าวก็แล้วแต่นะครับเติมน้ำได้แล้วแต่ว่า อันนี้ผมอยากผัดแบบแห้งๆไงนี่ฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากที่วันนี้ได้ปลาดุกเนื้อดีมากเนื้อเขามันแล้วแน่นหนา ลองไปทำกินกันดูนะครับ สูตรของเราเนี่ยเราจะมีย้อนหลังใน YouTube ค่อยๆดูแล้วก็ทำตามได้ทุกอันอร่อยหมดนะไม่ได้โกหก
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้ไม่ใช่รายการครอบครัวสุขสันต์นะครับนี่ไม่ใช่กิ๊กผมและผมพาลูกมาเที่ยวไม่ใช่นะนี่เป็นผู้โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกิ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่ของน้อง
ก๊อตค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
2 ขวบค่ะ
โอ้โหวันนี้ตามแม่มาเที่ยวสรุปลูกอยากเที่ยวหรือแม่อยากเที่ยว
แม่อยากเที่ยวค่ะ
แม่อยากเที่ยวแต่ว่าห้อยลูกมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้ผมก็เลยพามาตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับที่นี่มีของกินนะฮะแล้วก็ของซื้อของใช้เยอะแยะเลยถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ถูกใจไม่พอนะครับเดี๋ยววันนี้เรานัดร้านไว้นะฮะแล้วเป็นโต๊ะกลางเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณกิ่งเนี่ยได้กินเต็มที่เลยตามที่อยากจะทานในรายการตี๋อ้วนชวนหิวดีไหม
ดีค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับว่าที่เนี่ยเขามีร้านอะไรน่าสนใจเป็นของหวานปิดท้ายวันนี้
ดีค่ะ
ถ้างั้นพร้อมแล้วไปเลยทางนี้ครับ
เชิญค่ะ
ในตลาดน้ำคลองลัดมะยมใครมาก็ต้องแวะมากินหนึ่งร้านแล้วนะอร่อยไหมเอาลูกหายนะ ชิมจนลูกหายเอาไปนู่นแล้วลูกไปดูโดเรมอนแล้ว ยอมกิน นี่เห็นไหมคนมาซื้อเยอะเลย ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ็บแหลบ เจ็บแหลบแสบซวง ร้านนี้ชื่อร้านขนมถั่วแปล น่ากินไหม เดี๋ยวจะให้ชิมเดี๋ยวจะให้ชิมไหนๆมาตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้วต้องชิมอากาศเลยนะเอา1 2 3ฮึบ เป็นไง รสข้าวกล้อง เดี๋ยวผมขอชิมรส original ก่อน ต้องซื้อกลับบ้าน มาถึงนะครับเราก็จัดกันก่อนเลยเห็นบอกว่าหิวใช่ไหมตรงนี้จะมีอาหารอร่อยๆเยอะมากเลยมีครอบครัวคุณโชเนี่ยนะฮะวิเชียนเนี่ยเขาจะมีหมูสะเต๊ะนะฮะมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะมีส้มตำทอดทางด้านนู้นนี่ปลาเผาเนี่ยโอ้โหมีทั้งปลานิลแล้วก็โอ้โหมีเยอะเนี่ยปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับมีมัตตบะมีอะไรกินหมดไหมเนี่ย
มีผลแน่เลยค่ะ
อันนี้เลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้เลยนะ
<laughs>
หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วเอ้ามากินเลย ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ วันนี้ต้องขอบคุณคุณกิ่งมากเลยนะ
ค่ะ
ที่มาเป็นผู้โชคดีกับเรา แต่ว่าเสียดายว่าสามีไม่ได้มาเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวของเหล่านี้ไปฝากสามีแล้วกัน
ค่ะ เสียดายมากๆเลยอยากกลับมาอีกยัง
อยากกลับมาอีกเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องก๊อตด้วย ไม่กินอะไรเลย